บ้านพร้อมที่ดินนะคะ ขนาด 390 ตารางวาค่ะ วิวภูเขาสวยมากเลยค่ะ อยู่ที่เขาชะงุ้มโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ เป็นบ้านขนาด 2 ชั้นค่ะ เป็นบ้านสวนบรรยากาศดีติดถนนคอนกรีตค่ะ เดินทางสะดวก เงียบสงบนะคะ มีวิวภูเขาล้อมรอบเลยค่ะ หลังนี้นะคะ ลูกค้าสามารถผ่อนตรงกับบริษัทได้ไม่เช็คเครดิตค่ะ ราคาเพียง 1.49 ล้านบาทเท่านั้นนะคะ ดาวเพียง 30% ค่ะ อยู่ที่ 447,000 บาท แบ่งชำระได้ 3 งวดค่ะ งวดละ 149,000 บาทค่ะ หรือจะเลือกผ่อนสบายๆนะคะ เดือนละ 10,000 บาท นาน 150 งวดก็ได้นะคะ รายละเอียดบ้านนะคะก็จะเป็น 2 ชั้นค่ะ เป็นบ้านครึ่งปูน ครึ่งไม้ สไตล์อบอุ่น ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ หน้าบ้านมีพื้นที่นั่งเล่นรับลมเย็นๆนะคะ ภายในก็จะมีเป็น 2 ห้องนอน ห้องโถงใหญ่ 2 ห้องน้ำ มีที่จอดรถนะคะได้หลายคัน พื้นที่รอบบ้านเหมาะสำหรับจัดสวน ปลูกต้นไม้ ปลูกผัก หรือจะสร้างพื้นที่ต่อเติม ก็จะมีพื้นที่เยอะนะคะ แล้วก็จะมีต้นไม้ใหญ่ให้ร่มเงา สวยน่าอยู่ค่ะ แล้วก็มีวิวภูเขา มีความเป็นส่วนตัวนะคะ เป็นโฉนดคุดแดงค่ะ แปลงนี้นะคะ ชั้นบนนะคะก็จะทำเป็นห้องนอนก็ได้นะคะ หรือว่าเป็นห้องนั่งเล่นก็ได้ ด้านบนจะเป็นไม้นะคะ ไม้มีสภาพแข็งแรงค่ะ สนใจนะคะสามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดเยี่ยมชมได้เลย ที่เบอร์ 088 088 9414 ค่ะ